สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ อันนี้ก็มา เที่ยวที่ฝายน้ำล้นใกล้บ้านนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ ไม่เมื่อคืนเลยสิ ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเลยประมาณหกโมงเย็นนะครับ โอ้โหฝนแบบ ลงมาปล่อยๆแล้วก็กระหน่ำลงมานะ แรงมากนะครับ แรงมากเลย ตกอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็มๆไม่ใช่เต็มๆนี่ชั่วโมงกว่านะครับ <coughs> ถ้านับตั้งแต่ลงเม็ดเลยอ่ะเออชั่วโมงกว่าเลยนะครับ นะแล้วฝนมันก็หยุดไปนะ นะแล้วฝนหยุดไปก็ แล้วมันก็มาลงปล่อยๆประมาณสองทุ่มครึ่งครับผมไปจอดรถมอไซค์เนี่ยรอรับแม่แต่มันลมลมเม็ดปล่อยๆมันลมไม่แรงหรอก แต่อะไรก็คิดเฮ้ยกูต้องไปเอาตาหวานมาผมวะเอออะไรประมาณนี้นะ คิดไปคิดมาเออไม่ไม่ต้องหรอก ก็ไปรับแม่กลับมา เอ้ยก็ไปรับแม่กลับมาบ้านนะก็ยังไม่มีอะไรนะครับ พอผม กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็ ออกมายืนเล่นข้างนอกออกมาเล่นกับแมวกับหมาไอ้โจ้นั่นแหละเออ สักพักหนึ่ง สักแป๊บหนึ่งอ่ะฝนลงเม็ดปล่อยๆไปปล่อยแล้วแม่งก็ลงแรงเลย เอฟ ซี อันนี้รอบสองนะ รอบสองตกประมาณสามทุ่ม ตกประมาณสี่สิบห้า สี่สิบหรือสี่สิบห้านาทีนี่แหละแล้วมันก็หยุดหยุดตกไปเลยนะครับ แต่ที่ผมบอกนี่ก็คือไอ้รอบแรกที่ตกตอนหกโมงอ่ะผมไม่อยู่บ้านนะผมไปอยู่บ้านเพื่อนรุ่นน้องแต่ว่าตอนสองทุ่มครึ่งที่ไปรับแม่กลับมานะผมมองเห็นอ่ะไอ้น้ำตรงที่มันมันชอบขังป่ายางอ่ะอยู่ข้างป่ายางข้างบ้านผมอ่ะ เออมันยังขังอยู่เลยก็ไอ้น้ำตัวนี้แหละที่มันย้อนเข้าบ้านผมอ่ะ แล้วไอ้ที่ผมไม่เห็นวันนั้นก็คือผมหลับอ่ะไอ้ที่ว่ามันย้อนเข้าบ้านจนมันท่วมหน้าบ้านหมดอ่ะ ที่ผมเป็นห่วงว่าเออไอ้โจมจะอยู่ยังไงแล้ววันนั้นที่มันท่วมเข้ามาที่มันล้นเข้ามาในบ้านอ่ะซาเล้งก็ไม่อยู่เพราะซาเล้งที่ผมเล่าให้ฟังไงผมเอาไปจอดซ่อมอยู่นะที่ว่ามันยังไงเครื่องมันไอ้เนี่ยเครื่องมันไม่ไอ้เนี่ย เอออะไรวะ ไม่มีแรงเออเราก็ติดอ่างนะครับ เออเครื่องมันไม่มีแรงก็เลยไปซ่อมนะครับ พอเราไล่แล้วเราไล่ไม่เจอไงเออก็ต้องไปพึ่งช่างเขานะครับ อ่ะเออนั่นแหละโอ้ที่ผมมาที่ผมที่ผมบ่นแม่ผมเป็นอาทิตย์อะไรเพราะไอ้เรื่องนี้แหละ หลังจากนั้นผมก็เลยตัดสินใจ นะ เอฟ ซี ตัดสินใจ ลองมาเช็คดูไอ้ตรงรูระบายมันทำยังไงได้มั่ง เพราะว่าเขาทำรูระบาย ให้มันออกให้น้ำฝนมันออกมาตรงไอ้ป่ายางไงแล้วคราวนี้ผมอ่ะเสือไปตีรูใหญ่ไว้รูเบลเลอร์เลย เอฟ ซี ไม่ต้องงงนะว่าเอองูธรรมดาเข้าได้ไหมผมบอกเลยไอ้รูขนาดนั้นอ่ะ งูหลามก็เข้าได้ นะ งูหลามไอ้งูที่ว่ามันชอบรัดหมารัดแมวตายที่มันกินหมากินแมวน่ะเอองูเหลือมใช่ไหมไอ้งูเหลือมอ่ะเออไอ้ใหญ่ๆนั่นแหละงูหานั่นก็เข้าได้ นะกลัวแต่น้ำไม่ไหล พอ ไปตีแล้วคราวนี้ก็ต้องหาอะไรอุดด้วยคราวนี้กลัวงูเข้า นะ ว่าอุดอะไรเรียบร้อยเนาะ อุดนี้มาหลายปีนะ ก็จนมาเนี่ยแหละโอ้ยแล้วเราก็นอนหลับปกติเราไม่เคยพลาดเพราะฝนมันตกตอนเราตื่นไงถึงตกตอนเราหลับก็ตกไม่แรงนะ มีรอบเนี้ยแหละโอ้ยยันเข้ามาแบบ แล้วช่วงนั้นที่ผมเล่าให้ เอฟ ซี ฟังเนาะก่อนที่จะไปไอ้เนี่ยนะที่ธุระที่เนี่ยไอ้อะไรนะอ่า ออบตเออติดอ่างเว้ยเออไปที่อบตนะครับ ก็ ช่วงนั้นแหละก็ยัง เริ่มก่อนหน้านั้นแหละคิดเฮ้ยกูจะทำยังไงดีว่า เออการแบบให้งูเข้าอันนี้ตัดสินใจเลย เอาเลยเอามีดมาก่อนมาฟันฟันฟันในตรงรกๆอ่ะหญ้าเยอะอะไรนึง สุดท้ายตัดสินใจเอาดินแถวนั้นแหละ อุดรูแม่งเลยนะ อุดรูไปเลยไม่ต้องไหลเข้าไหลออกแล้วนะ ให้น้ำฝนท่วมบ้านแทนนะครับ เอฟ ซี จะถามว่าเฮ้ยเมื่อวานเนี่ยฝนตกแรงๆอ่ะ แล้วผมกลับมาบ้านอ่ะน้ำน้ำฝนมันไม่ท่วมเข้ามาตรงในเอบริเวณบ้านเว้ย คราวนี้แหละไอตอนสามทุ่มที่มันตกอีกรอบหนึ่งอ่ะผมก็เลยไปยืนดูมันก็ขังเป็นอย่างนั้นแหละผมไม่รู้น้ำไปไหนได้มั่งนะ มันก็ไม่ท่วมเข้าบ้านนะน้ำฝนอ่ะ แต่ไม่เหมือนไอ้น้ำป่ายางที่มันย้อนเข้ามาได้อ่ะไอ้นั่นแหละโอ้โหดันไปทั่วเลย เอฟ ซี นะ ดันน่ากลัวจริงนะ ท่วมเข้าบ้านเราเลยอ่ะ โอ้วันนี้ก็นอนพักเวลานอนเริ่มเคลื่อนแล้ว เอฟ ซี นี่เริ่มมานอนตอนเช้าเนี่ยนะ เดี๋ยวสักหน่อยก็นอนกลางวัน นะครับ อย่างเงี้ยเนาะเดือนหนึ่งก็เวลาก็จะเป็นที่นึงนะ เอ๊ะแต่ผมผมจำไม่ผิดอะช่วงประมาณปีสองพันปลายปลายสองพันยี่สิบสองหรือสองพันยี่สิบสามอะที่เวลานอนผมเคลื่อนอะ จำได้เลยนะ เอฟ ซี รู้ไหม ภายในระยะ ผมเอาง่ายถ้าผมนอนกลางคืนอะภายในไม่ถึงสองอาทิตย์อะ เวลานอนเปลี่ยนโคตรเร็วเลย ไม่ถึงดีด้วยเผื่ออาทิตย์หน่อยๆจากนอนกลางคืนไม่มานอนกลางวันอะจำได้เว้ย ตอนนั้น เพื่อนรุ่นน้องเขาตอนเขาเป็นทหารเกณฑ์อยู่จำถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะวันที่สิบแปดมกรามั้ง เออ ผมก็ไปรับเขาที่อันเนี้ยแหละแยก สี่แยกไอ้สี่แยกถนนเส้นหลักอ่ะมันเป็นแยกไฟแดงรถโดยสารจะมาจอดเขาก็นั่งรถโดยสารมาผมก็ไปรับ เออไปรับมาปกตินี่แหละ ก็ไปนั่งเล่นกับเขาคุยกับเขานะกลับมาบ้านอะไรแล้วก็นอนปกติใช่ไหมแล้วคราวเนี้ย เหมือนยังไงวะเหมือนน้องเหมือนที่บ้านเขาทำงานที่สวนใช่ไหมงานเถ้าแก่เขาจริงมันก็หนัก เพื่อนรุ่นน้องเลยโทรไปโทรไปลากับผู้กองเพิ่ม นะ ผู้กองก็ให้ลานะเออ ปกติเขาจะกลับวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ถ้าจำไม่ผิดอ่ะเขาจะอยู่ได้ประมาณสิบวัน แล้วคราวเนี้ยน้องมันโทรไปลาเพิ่ม ก็เลยสรุปว่า วันที่ห้ามั้งวันที่ห้ากุมภา ถ้าจำไม่ผิดนะเขาก็ต้องกลับขึ้นไป คราวเนี้ยก่อนหน้าเนี่ยผมถามเขาแล้วว่าเออเขาจะกลับยังไง แต่แรกพ่อพ่อบอกว่าพ่อจะให้ผมอ่ะพาพากันขึ้นไปส่งที่ค่ายทหารนู่น เออ คราวนี้เนาะเพื่อนก็บอกว่านั่งรถโดยสารกลับไอ้เราก็เฉยๆผมก็ พอเพื่อนบอกว่านั่งรถโดยสารเราก็เฉยๆนะ เอฟ ซี นั่งรถโดยสารก็คือนั่งนั่งรถโดยสารเออ คราวนี้ตอนประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมงเว้ย พ่อเพื่อนโทรมาพวกคืนนั้นอ่ะเล่นเกมกันหนักโอ้ ก็คิดว่าเออยังส่งเพื่อนไงเพื่อนก็จะกลับแล้วอยู่กันยันตีหนึ่งครึ่งแล้วผมกลับมาผมไม่หลับนะ เอฟ ซี ก็ช่วงนั้นแหละ เวลานอนผมเคลื่อนพอดี ผมไม่นอนตอนกลางคืนแล้วไงผมมานอนตอนเช้านะ เอาง่ายๆอ่ะ ผมมาผมนอนตอนเท่าไหร่วะ ผมนอนตอนตีห้า พ่อเพื่อนโทรมาตอนประมาณเจ็ดโมงปลายๆเกือบแปดโมงเออ แกก็โทรเข้ามา เออว่าให้ผมมาเติมน้ำมันอะ งงว่าเติมน้ำมันอะไร แกบอกเออเอาจะมาเติมน้ำมันเราคงรู้แล้วเออ แกต้องคงให้ไปส่งเพื่อน เราก็ขับรถเข้าไป เตรียมของไปนึกว่าจะไปตอนนั้นเฮ้ย ยังไม่ไปไปตอนเที่ยงนู่น คราวนี้ผมก็เลยยืมมอเตอร์ไซค์เถ้าแก่กันนั่นแหละไป รับไปรับแม่เข้าบ้านก่อนนะแล้วก็ไปอาบน้ำ เออนั่นแหละ อันนี้เรื่องเรื่องเรื่องไอ้ที่นอนอ่ะจบแล้วนะเออ อ่ะคราวนี้ก็ สิบเอ็ดโมงมาไปส่งเขานะ ก็ออกไปก็วิ่งกันไปเรื่อยๆนะก็ไปก็มีจอดพักมั่งอะไรมั่งเนาะ ก็ ไปเที่ยวก็ไม่ไปเที่ยวไปไปส่งเขาจำได้ว่ากลับมาถึงบ้านอ่ะกลับมาถึงที่บ้านเนี่ยเนี่ยที่บ้านแถวเนี้ยประมาณสองทุ่มกว่า เพราะผมขับคนเดียวเลยไงเพราะว่า เกรงใจพ่อเพื่อนเขาไงเออผมก็ขับคนเดียวเลยแบกคนเดียว เพราะว่าที่ผมเคยนั่งรถ ตอนนั้นเพื่อนจำได้ว่า ผมอ่ะเคยไปส่งแล้วคันเนี้ยมันไม่มีรถโดยสารทีนี้ก็กลับมาพากันกลับมาตั้งหลักที่บ้านคราวนี้ทางเพื่อนก็เลยโทรไปบอก โดยบอกทางหัวหน้าเขานะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ให้เพื่อนตั้งหลักเออหาทางกลับไปอะไรเงี้ย สุดท้ายอ่ะพ่อเพื่อนอ่ะเขาไปส่งเฮ้ยตอนแรกเขาจะไปส่งที่นี่อีกอำเภอนึงอำเภอที่ผมไปต่อทะเบียนอ่ะ คราวนี้ ไปส่งแล้วคราวนี้มันไม่มีรถโดยสารเขาก็กลับมาบ้าน คราวนี้ก็จำได้ว่าเพื่อนอ่ะมันโทรมาบอกว่าอะไรไม่รู้เออพี่ผมจะกลับไปนะอะไรเงี้ยเออคราวเนี้ยผมก็เออเฉยๆขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านก็เลยเลี้ยวรถเข้าไปเห็นเขายังไม่ไปเนี่ยก็เลย ก็ถามว่าเออไปด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยพอบอกนั่งข้างหลังคนเดียวเด้ออะไรผมเป็นรถตอนเดียว เพราะว่ารถเถ้าแก่เขามันเป็นไททันตัวไอ้ ไททันตัวไอ้เมียนะไอ้ไม ไมเนอร์เชนอะประมาณปีสองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบอะเออ เป็นตอนเดียวแล้วคราวเนี้ยไอ้คอนโซลเกียร์คอนโซลเกียร์มันมันกว้างมันเป็นเกียร์ออโต้มันกว้างคราวเนี้ยมันจะนั่งได้สองคนมันเหมือนมันบังคับไปในตัวเลย มันไม่เหมือนกระบะตอนเดียวธรรมดาที่ว่ามันจะนั่งได้ สามคนเนาะเออคนรวมคนขับด้วยนะ เออ ผมก็ไปนั่งข้างหลังคนเดียว นั่งเล่นไปชมบรรยากาศไปนะ ขากลับแม่งเสือกโดนตรวจฉี่ นะ ก็กลับแต่ว่าวันนั้นกลับมาถึงบ้านเพื่อน อันนี้รอบนั้นนะตั้งแต่ปลายปีสองพันยี่สิบสองมั้งเออ ส่งเขาเนาะ เขากลับมาถึงนี่ก็ประมาณสองทุ่มมั้งเออถ้าจำไม่ผิดนะ สองทุ่มกว่าเลย อันนั้นปีสองพันยี่สิบสองปลายปีสองพันยี่สิบสองอันนี้เขาก็มาทีหนึ่ง วันที่สิบแปดมกราคมปีสองพันยี่สิบสามนี่แหละแล้วคราวนี้เขาก็ ไม่ได้มาอีกเลย จน สงกรานต์อะวันเท่าไหร่วะที่สิบหกมั้ง เขาว่าเขาโทรบอกผมว่าอะไรไม่มีรถโดยสาร เขาโทรมาหาผมตอนเที่ยงเลย เอฟ ซี ตอนเที่ยงแล้วโทรมาหาผมอ่ะ ผมก็ว่าเออแล้วกูจะทำยังไงได้วะเออเอาง่าย เอฟ ซี ผมอ่ะเอาพูดพูดตรงๆนะ พูดแบบอัธยาบเลยนะคือยังไงจะตัดสินใจยังไงเออกูเป็นเพื่อนนะ เออผมเป็นเพื่อนเขาคนนึงก็ผมจะไปตัดสินใจอะไรแทนเขาได้อ่ะ คราวนี้ก็คุยกันเขาโทรมาหาผมประมาณ สามสี่ รอบไปนะผมก็เล่นเกม Free Fire อยู่นั่นแหละเล่นอยู่บ้านเพื่อน เพื่อนคนที่ซ่อมมอไซค์สปาร์คคันนี้ให้อ่ะเออซ่อม ซ่อมรถสปาร์คคันนี้ให้เนาะเออ นะ ทีนี้ก็เอาไงดีวะ ก็เลย ผมก็เลยบอกผมก็เลยบอกว่าเออเอางี้นะ พอคุยกับพ่อแม่ดูดีว่าแกว่าไง ถ้าแกไม่ว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไปรับเองก็เลยว่างี้ นะ อันนี้สักแป๊บหนึ่งเพื่อนรุ่นน้องโทรกลับมาพี่โอเคพี่พี่มารับผมได้เลย ผมก็ว่าเออไปรับได้เลยแต่ตอนนั้นนะผมยังไม่ได้ไปเลยนะต้องเล่นเกมให้จบตาก่อน <laughs> แล้วเล่นเกมจบคราวนี้ก็ จำได้ว่าไปรับ น้องชายเพื่อนแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องกันกับเพื่อนนี่แหละเออ ไปรับสองคนนะไปรับอีกสองคนนี้ก็ไป พากันพากันไปเป็นเพื่อนอ่ะให้ไปช่วยจำช่วยอะไรเงี้ย รับที่โคราช โอ้ถามว่าไกลไหมก็สองร้อยกว่าโลเลยนะ ขับรถจากนี่ไปอ่ะ ไอตอนไปอ่ะมันไม่เท่าไหร่ เอฟ ซี เอ้ยแต่ว่า มัน มันยังไง เอฟ ซี มันเอาง่ายๆมันแทบรถไม่ติดก็จริงแต่ว่า มันไกลมันไกลนะ เอาง่ายๆครับผมผมก็ต้องไปกดตังค์เอาง่ายๆบ่ายโมงสิบห้าผมยังไม่พ้นไอ้ไอ้นี่เลย นะ ไอ้แยกอำเภอแยกไอ้ถนนเส้นหลักบ้านตัวเองอ่ะเพราะว่าอะไร ตำรวจเขากันไอ้นี่ปิดถนน ปิดแยกไม่ปิดเขาเรียกปิดแยกเออเพราะว่า เขาไม่เขาแบบไฟแดงมันอยู่รถมันจะติดหนักเขาให้ไปยูเทิร์นผมก็ไปยูเทิร์นเขาเนี่ย ประมาณโมงสิบห้าอยู่ตรงนั้นเลยนะ ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยประมาณบ่ายสามหน่อยๆแหละจะได้เจอเพื่อนรุ่นน้องไม่อะ ไอเราก็ว่าเราเหยียบแล้วนะ เหยียบเร็วอยู่ สุดท้ายแม่งก็โอ้โหไม่ไม่ไม่ถึงเว้ย เอฟ ซี สรุปผมไม่เจอเพื่อนผมทีนึงอ่ะสี่โมงกว่าสี่โมงเย็นนะ ก็ ก็พากันออกมาคราวนี้ผมก็ขับเองอยู่ผมขับเองอยู่คราวนี้ เพื่อนเอ้ยคราวนี้ไป เกือบช่วงเกือบมาเกือบเกือบจะลงเขามั่งร้านที่พ่อพ่อเพื่อนเคยพาไปกินนั่นแหละอยู่ก่อนก่อนจะลงเขาเอเขาเขาปักนะ คราวนี้เพื่อนผมก็เลี้ยงเราไม่รู้มันมีตังค์ไม่มีตังค์มันก็เลี้ยงเขาเนี่ย ก็มีอะไรแหละก็ที่ผมไปก็มีผมมีน้องชายเพื่อนมีลูกพี่น้องกันกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนผมนะสี่คนวันนี้เพื่อนผมก็เลี้ยง คราวนี้ก็พากลับมาคราวนี้จำได้ว่ากลับมาถึงไอ้ตรงอะไรว่า ก็คือมันลงเขาลงเขาปักมาแล้วคราวนี้มันมีปั๊มน้ำมันใกล้ที่สุดแต่คราวนี้ปั๊มที่ใกล้ที่สุดคนก็เข้าเพราะรถมันติด จนรถทางหลวงต้องไปอำนวยความสะดวกสุดท้ายแล้ว เอฟ ซี เอ้ย ไม่ได้เข้าดีที่ว่าโชคดีนะที่ที่ไม่ได้พากันปวดขี้อ่ะ แล้วคราวนี้ก็เลยไปปั๊มต่อไปเออปั๊มต่อไปหาคนเยอะไหมก็เยอะแต่ว่ามันก็มีที่จอด พอหลังจากนั้นแหละประมาณน่าจะเข้าเขตกบินแล้วมั้ง เข้าเขตกบินแล้วคราวนี้ก็ผมก็เลยเพื่อนขับเลย จนกลับมาบ้านแต่แรกผมได้ยินเพื่อนมาพูดจะกินข้าวเอออย่าไปบางแสนแล้วผมคิดว่ามันพูดเล่นมันไปจริง ก็เลยไปก็ไปวะเออ สุดเดียวนี่ ก็ไปกันสี่คนเหมือนเดิมไปบางแสนต่อเขาเนี่ยคืนนั้นอ่ะ นะก็คิดดูว่าไปเจอเพื่อนตอนสี่โมงเย็นอยู่โคราชก็ไปรับกลับมานี่แล้วก็เติมเอาถังน้ำขึ้นเติมที่บ้านเพื่อนรุ่นน้องไงที่ผมไปนั่งเล่นประจำเนี่ย อ่าประมาณจำได้ว่าประมาณห้าทุ่มผมวิ่งไปถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งเออออกเนี่ยประมาณเกือบห้าทุ่มอ่ะ นะก็ไปโอ้ จำก็จำได้ว่าออกจากบางแสนอ่ะประมาณตีห้าตีห้ากว่าแล้วตีห้าสิบห้าได้มาผมดูนาฬิกาอยู่เออ ก็ตอนที่ อ่า ไปเปลี่ยนกับเพื่อนลูกน้องขับกับบินอยู่กับบินใช่ไหมเพื่อนลูกน้องก็ขับยาวไปเลยนะกลับมาบ้านพักอะไรก็ช่างผมก็ไปให้ข้าวหมา ทีนี้เพื่อนลูกน้องก็ขับยาวไปจนถึงไอเนี้ยไอ ถนนเอ้ยเขาเรียกนะไอถนนข้าวหลาม ประมาณสะพานเลยลงสะพาน ไม่ลงหรือขึ้นว่าจำไม่ได้ประมาณ สะพานข้าวหลามที่สองนี่แหละเออ ขึ้นเกือบจะสุดแล้วมั้งคราวนี้ผมก็เลยไปเปลี่ยนกับเพื่อนขับให้เพื่อนไปเล่น คราวนี้ผมก็เลยขับยาวเลย ขับยาวขับยาว ขับยาวจนไปรับ แฟนของพี่น้องกับเพื่อนเนี่ยแหละที่บ้านเขาแก่ที่ชลบุรีที่เขาอยู่ตอนเนี้ยเออ ไปรับก็ต้องไปรับที่นู่นอีกนะ ไปบางแสนก็ต้องไปรับที่นู่นบางละมุงอีกนะโอ้โหตาหวานใช้งานยาวเลยตอนนั้นอ่ะ <laughs> แล้วก็กลับมานี่แหละนะครับกลับมานอนพัก แล้วพอสุดท้ายก็เออ อีกวันนึงก็ไปอีกนะ ก็สุดเหมือนกันนะ มีปีที่แล้วกับปีนี้เพื่อนรุ่นน้องไม่ยอมพาไป นะ ผมบอกว่าถ้าผมมีเพื่อนนะ นะก็ ไปหมดอะนะ ก็ยังว่าเนาะ มีเพื่อนเยอะถ้ามันไม่ดีก็จะมีทำไมนะสู้มีเพื่อนน้อยๆดีกว่านะครับ นะ เออ เว้ย อ่ะพูดเรื่องอื่นเพื่อไม่หน่อยขออภัยด้วยนะเออ โอ้มันมันย้อนแสงวะ มันมองผมมองจอไม่เห็น เอฟ ซี อันไหนมันย้อนแสงไม่ย้อนแสงวะเนี่ย ขอไป เอฟ ซี เสียงแดดตีตา ผมเมื่อวานเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ย ฝนตกแรงน้ำตรงล้นฝายก็เลยเข้ามานะก็เลยมาตรงนี้เลยสรุปก็ล้นจริงๆอ่ะแต่ล้นแค่นี้ ไม่เหมือนรอบนั้นที่ผมมาถ่ายหรอกแรงก็เยอะนะ โอ้ ร้อนอบอ้าว เอฟ ซี เมื่อวานฝนตกใช่ไหมนี่ก็ร้อนแดดอีก นี่ไม่แน่ตอนเย็นก็มีสิทธิ์นะห้าสิบห้าสิบนะที่ฝนจะตกอีกนะครับนะ อ่ะครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรา ไปพบกันนะครับที่คลิปเตือนเล่แล้วกันนะเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้นะผมว่าจะถ่ายเร็วหน่อยออกมาถ่ายเร็วจบเร็วเพราะปกติจะชาร์จแบตไว้ประมาณบ่ายสามทุกทีชาร์จประมาณบ่ายสองครึ่งมันเต็มเร็วเพราะว่าโทรศัพท์ oppo เครื่องนี้มันเต็มเร็วมันชาร์จเร็ว เดี๋ยววันนี้จะชาร์จให้เต็มให้ไวที่สุดนะ น่าจะชาร์จประมาณบ่ายสองครึ่งแหละให้มันเต็มไวๆนะ เต็มไวๆแล้วเราก็ผมก็เออจะไปถ่ายคลิปเลยแต่หัววันหน่อย โอ้ขวดน้ำนี่อยู่ลึกใช่ปะ สีแก้วด้วยกูจะลงได้ไหมเนี่ย ต้องระวังนะ เอฟ ซี ล้มไปนี่โอ้ยเลือดไหลเต็มเลยนะ ใครเขามาปาเล่นไปงี้วะ อันตรายเว้ย นะนี่ต้องไปแต่หัววันหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไปถ่ายคลิปก็ช่วงเวลาที่ถ่ายคลิปอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเออถ่วงเวลา ยังดีก็อยู่เฉยๆเนาะ เพราะว่าถ่ายคลิปเสร็จอาบน้ำเสร็จผมก็ไปบ้านเพื่อนรุ่นน้องใช่ไหมอืม มีเมื่อวานก่อนมั้งถ่าย โอ้ถ่ายคลิปเสร็จเกือบครึ่งชั่วโมงมันสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วก็อาบน้ำไปมันก็ห้าโมงพอดีเพราะห้าโมงเข้ามาแล้วนะ ว่าเขากลับมาจะที่ทำงานแล้ว คราวนี้เมื่อวานผมก็ว่าผมถ่ายคลิปเร็วประมาณบ่าย ไม่ประมาณสี่โมงครึ่งหน่อยๆสี่โมงสามสามอ่ะจบคลิปแล้วคราวนี้ก็เดินมาอาบน้ำ อาบเสร็จออกไปเอ้าเขาก็มาแล้วนะ สงสัยวันนี้ต้องไปแม่งสักบ่ายสามห้าสิบอะนะเอาให้ถ่ายร้อนๆนี่แหละ ถ่ายเสร็จอาบน้ำเสร็จนอนรอสักสี่โมงครึ่งออกไปรอดูที่เขามาอ่ะนะแต่คิดว่าน่าจะ ถ้ามันไม่ใช่งานหนักอะไรอ่ะมันไม่ใช่งานรีบอ่ะเขามาเร็วประมาณบ่ายสี่โมงสี่สิบสี่โมงสี่ห้าเขาน่าจะถึงบ้านแล้วเพราะวันนั้นผมขี่มอเตอร์ไซค์ที่ว่าเอาสปาร์คคันเนี้ยไปต่อทะเบียน ก็ผ่านหน้าบ้านเขาอ่ะตอนสี่โมง สี่โมงน่าจะสี่โมงนี่แหละแต่พอมาถึงบ้านผมเปิดโทรศัพท์ดูฮะมันสี่โมงสามสิบสามเออเขายังไม่มา โอ้เราวันนั้นเราก็ต้องรีบทำงานบ้านทำอะไรต่ออะไรก็ห้าโมงกว่าพอดีมาถึงเอ้าเขามาแล้ว เดี๋ยวเนี่ยต้องเร่งหน่อยนะครับ เพราะทุกครั้งอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเอ้าเขามาบ้านแล้วมาบ้านแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรีบหน่อย ช่วงนี้ถ้าไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปฝายตอนเช้าก็ขออภัยด้วยนะแล้วก็คลิปเดินเล่นเพราะว่าครับผมตื่นไม่เป็นเวลานะนอนไม่เป็นเวลาแล้วนะครับ ก็คลิปฝายนี่ก็คือแล้วแต่บางโอกาสนะที่ผมจะมาถ่ายให้ชมนะครับ คลิปเดินเล่นก็อาจจะได้ถ่ายตอนเย็นทุกวันนะครับนะถ้าเวลานอนเคลื่อนนะผมจะแจ้งอีกทีนึงนะ อ่ะ เอฟ ซี ก็ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลาหรอกซีเรียสต้องกลับไปนอนเล่นนะ นอนเล่นนอนพักก่อน แล้วตอนเย็นก็ตอนเย็นตอนบ่ายแก่ๆก็ต้องมาถ่ายคลิปให้ชมอีกนะครับนะ อ่ะครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ